ฉากคอนเสิร์ต Live Aid ใน Bohemian Rhapsody คือหนึ่งในฉากที่สมจริงและทรงพลังที่สุดในประวัติศาสตร์หนังชีวประวัติ แต่รู้ไหมครับว่าเบื้องหลังการถ่ายทำนั้น น่าทึ่งและเต็มไปด้วยความทุ่มเทยิ่งกว่าที่เราเห็นบนจอซะอีก นี่ไม่ใช่สนามเวมบลีย์ของจริง ทีมงานได้สร้างเวทีคอนเสิร์ต Live Aid ในปี 1985 ขึ้นมาใหม่ทั้งหมด แบบ 1:1 ที่ลานบินเก่า พวกเขาใส่ใจรายละเอียดตั้งแต่ป้ายโฆษณา กลอง ไปจนถึงแก้ว หรือเบียร์ที่วางอยู่บนเปียโนของเฟรดดี้ รามี มาเลคไม่ได้แค่แสดง แต่เขาสวมวิญญาณเป็นเฟรดดี้ เมอร์คิวรี เขาดูบันทึกการแสดงของจริงซ้ำๆ มากกว่า 1,500 ครั้ง และมีโค้ชประกบตัวต่อตัวเพื่อเก็บทุกการเคลื่อนไหว ทุกการเม้มปาก ทุกสายตา ให้เหมือนต้นฉบับเป๊ะๆ อีกเรื่องหนึ่งที่พิเศษก็คือ ทีมงานตัดสินใจถ่ายทำฉากคอนเสิร์ต Live Aid ทั้งหมดความยาว 20 นาที ตั้งแต่ต้นจนจบในวันแรกของการถ่ายทำ เพื่อให้นักแสดงที่รับบทเป็นวง queen ได้ผูกพันและเชื่อมั่นในกันและกันเหมือนวงดนตรีจริงๆ ความทุ่มเทของทีมงานและนักแสดงทำให้ฉาก Live Aid นี้ไม่ใช่แค่การลอกเลียนแบบ แต่เป็นการชุบชีวิตตำนานขึ้นมาใหม่ได้อย่างสมบูรณ์แบบ